องค์การบริหารส่วนตำบลเม่หละ ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีลอยกระทง องค์การบริหารส่วนตำบลเม่หละ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ โดยมีกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ครับ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เชิญทุกท่านเที่ยวชมงานวันลอยกระทงนะครับ กับการรำวงย้อนยุค และการออกแสดงสินค้าของส่วนราชการและเอกชนนะครับ สำหรับวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ชมการแสดงของแม่บ้านตำบลเม่หละ หมู่ หนึ่ง หมู่ สอง และหมู่ สาม นะครับ ชมการแสดงละครพม่า ชมการแสดงดนตรี การออกสินค้าของส่วนราชการและเอกชนนะครับ สำหรับคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการประกวดกระทงใหญ่พร้อมขบวนนะครับ พิธีสงฆ์สวดขอขมาพระแม่คงคา ชมการแสดงจากนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยนกก โรงเรียนบ้านแม่สละ โรงเรียนบ้านแม่สละเหนือ และโรงเรียนบ้านแม่ออกผารู หลังจากนั้นนะครับ ชมการแสดงพลุชุดแม่ละสว่างไสว ร่วมใจสืบสานประเพณี มีการแสดงละครพม่า ชมการแสดงดนตรี และการออกแสดงสินค้าของส่วนราชการและเอกชนครับ ทั้งนี้นะครับสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด เก้า ครับ เพื่อให้การจัดประเพณีลอยกระทงเป็นไปด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อย องค์การบริหารส่วนตำบลเม่หละ จึงได้กำหนดมาตรการรักษาความปลอดภัยในบริเวณจัดงาน และเพื่อดำรงรักษาไว้ซึ่งประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นของเรานะครับ ขอให้พี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวปฏิบัติตามประกาศขององค์การบริหารส่วนตำบลเม่หละเรื่องมาตรการจัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้นะครับ หนึ่ง ห้ามพกอาวุธหรือของมีคมหรือวัตถุที่อาจก่อให้เกิดอันตรายหรือเป็นอาวุธเข้ามาภายในบริเวณสถานที่จัดงาน สอง ห้ามก่อเหตุอาละวาดหรือก่อการทะเลาะวิวาทภายในพื้นที่จัดงาน สาม ห้ามจุดพลุหรือก่อให้เกิดประกายไฟทุกชนิดภายในพื้นที่จัดงานที่มีผู้คนแออัด ยกเว้นบริเวณโซนที่กำหนดนะครับ หากผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรการที่วางไว้ ซึ่งนำไปสู่ความเสียหายในชีวิตและทรัพย์สิน หรือเป็นเหตุให้การจัดงานได้รับผลกระทบจากการกระทำฝ่าฝืนมาตรการที่ได้กำหนดไว้ จะต้องรับผิดชอบค่าเสียหายในการจัดงานทั้งหมด และจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
มาตรการกวดขันการเล่นดอกไม้เพลิง การจุดพลุและปล่อยพลุ โคมลอย โคมไฟ โคมควัน และการใช้อาวุธปืนยิงขึ้นฟ้าในช่วงเทศกาลวันลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่ง กำชับอำเภอพิจารณาอนุญาตการจุดและปล่อยพลุตะไล โคมลอย โคมไฟ โคมควัน ตามหลักเกณฑ์การอนุญาตที่กำหนดไว้ สอง ประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่าการจุดพลุและปล่อยพลุตะไล โคมลอย โคมไฟ โคมควัน ต้องได้รับอนุญาตจากนายอำเภอ หากฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ สาม นายทะเบียนท้องที่ เจ้าหน้าที่ตามพรบอาวุธปืน และรวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ต้องตรวจตราร้านค้าหรือผู้ทำดอกไม้เพลิง ที่ได้รับอนุญาตให้ทำ สั่ง นำเข้า หรือค้า ตามอำนาจหน้าที่ที่ให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด สี่ ประสานสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาค และเจ้าหน้าที่ตำรวจในการกำกับดูแล สอดส่อง ตรวจตรา ท่าเรือ เรือ หรือโป๊ะ หรือสถานีขนส่ง เพื่อมิให้เกิดอุบัติเหตุการจุดและปล่อยพลุ และกำชับมิให้มีการบรรทุกผู้โดยสารน้ำหนักเกินมาตรฐาน ห้า กำกับดูแลเจ้าพนักงานท้องถิ่น ซึ่งมีอำนาจออกคำสั่งระงับและป้องกันเหตุเดือดร้อน รำคาญในการเล่นดอกไม้เพลิง หก นายทะเบียนท้องที่ต้องกวดขัน ห้ามมิให้มีการจำหน่ายดอกไม้เพลิงนอกเหนือจากสถานที่ค้าที่ได้รับอนุญาตเป็นอันขาด เจ็ด หากพบว่ามีผู้ได้รับอนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืนกระทำความผิดฐานใช้อาวุธปืนยิงขึ้นฟ้า ให้นายทะเบียนท้องที่เรียกประกันหรือทัณฑ์บนตามมาตรา หกสิบแปด หรือพิจารณาเพิกถอนใบอนุญาตตามมาตรา หกสิบแปด หรือพรบอาวุธปืนค่ะ